แล้วพวกคุณน่ะจะรับผิดชอบพวกผมไหวไหม ชีวิตชาวบ้านนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านไม่เอาเหมืองอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ไม่เอา
ได้ครับ ยังไงพวกเราก็ต้องไอ้นี่ขอคัดค้านให้ถึงที่สุด เพราะว่าตัวนี้มันผลกระทบกับชาวบ้านของเราโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นที่ทำกิน แล้วถ้าเกิดขึ้นมาการทำเหมืองแต่ละที่ไม่มีคำว่าเจริญสักทีครับ มีแต่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วสารอะไรทุกอย่างที่ลงมากับน้ำ แม้แต่เหมืองทองที่ว่าวังสะพุงเห็นไหมครับ หมู่บ้านในนาหนองบง เขาต้องได้ซื้อน้ำกินน้ำอาบ อันนี้มันผลกระทบโดยตรงกับชาวบ้าน พวกฝุ่นละอองอะไรอีก และสิ่งที่จะตามมากับพวกเราเนี่ยปัญหาเยอะมาก
ขนาดแม่กอยังได้ย้ายหมู่บ้านเลย
ฉะนั้นพวกเรา จึงร่วมกันต้องการที่จะคัดค้านให้ถึงที่สุด คือพวกเราไม่เอาครับ เหมืองแร่เหมืองทอง พวกเราอยากจะทำชาวบ้าน
เหมืองถ่านหินก็ไม่เอาค่ะเหมืองไหนก็ไม่เอา
อยากจะทำกินตามปกติของเรา ตามวิถีของชาวบ้าน แล้วพวกคุณน่ะจะรับผิดชอบพวกผมไหวไหม ชีวิตชาวบ้านนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านไม่เอาเหมืองอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ไม่เอาค่ะ
อนาคตลูกหลานเด็กต้องเป็นเยาวชนเติบโตไปข้างหน้า ชาวบ้านต้องใช้พื้นที่ทำกินเพื่อเก็บเกี่ยวการเกษตร ส่งลูกหลานเรียนต่อไปข้างหน้า ต้องเป็นเด็กดีและอนาคตเยาวชนของชาติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นที่ทำกินของชาวบ้าน ชาวบ้านอยากมีที่ทำกินไว้เพื่ออนุรักษ์ให้ลูกหลานชั่ว รุ่นชั่วหลานค่ะ
บอกเลยว่าชาวบ้านไม่เอา
ยังไงก็ขอยืนยันว่า พวกเราไม่เอาเหมืองแร่ใช่ไหมคะ ไม่เอา พวกเราไม่ต้องการเหมืองแร่ใช่ไหม ไม่เอา ท่านคงจะได้ยินเสียงสะท้อนจากประชาชนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอนาคตลูกหลานอีกยาวไกล เราต้องใช้พื้นที่เศรษฐกิจ เหมืองแร่ ไม่เอา เหมืองแร่ ไม่เอา
ยกมือขึ้นหน่อยครับตะเกียะ ท่านครับในเรื่องนี้ท่านจะจัดการยังไงต่อไปครับ ในการขอประทานเนี่ย ช่วยเอานี้ออกก่อนก็ได้
ก็ <coughs> ก็โอเคครับ ตามที่ชาวบ้านมีข้อกังวลเนาะข้อกังวลทางนี้ก็จะรวบรวมนะครับ เพราะว่าขั้นตอนในเรื่องของการขอประทานบัตรอะไรนี้ยัง อีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอน เอ่อการออกประกาศตามสิทธิ์ของผู้ขอแค่นั้นเองนะครับ เอ่อยังมียังไม่ถึงขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นนะครับ ตอนนี้เนาะ
แล้วก็ในเรื่องข้อข้องใจที่การติดประกาศเนี่ยคือติดอีกแห่งหนึ่งแล้วก็คนเดือดร้อนอีกแห่งหนึ่งโดยที่เหมือนกับ โยกโยกโยเพื่อไม่ต้องการให้ ให้ชาวบ้านที่มีส่วนได้เสียไม่รับทราบนี่ท่านคิดยังไงครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวตรวจสอบให้ครับว่าว่าติดต้องติดประกาศถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ ตรวจสอบให้
ถ้าเป็นกรณีนี้จะมีการยกเลิกการยื่นขอ ประทานบัตรนะครับ
อ๋อเอ่อ <coughs> ยังไม่ถึงขั้นตอนอำนาจการยกเลิกไม่ใช่อยู่ที่อุตสาหกรรมนะครับ ตอนนี้เป็นกระบวนการที่ ทุกคนที่ประสงค์จะ ทำอะไรตามสิทธิ์ก็สามารถทำได้แต่ว่าเราก็จะเสนอ ในเรื่องของการเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในจนถึงขั้นตอนที่ อนุญาตเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนกลางครับ
แต่แต่เรื่องนี้เห็นมามันมันโยกโยมาเป็นหลายเป็นปีแล้วนะครับเคยเขาเคยมาประท้วงหลายครั้งนะครับ
ตัวนี้ผมขออนุญาตพอดีผมเพิ่งมา <laughs> ไม่ทราบข้อมูลประเด็นนี้ครับ